ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า Mod Need for Speed ที่เป็น Popular หรือว่ายอดนิยมเนี่ยคือ Mod อะไร จริงๆมันก็ไม่มีใครสงสัยหรอก ผมเนี่ยแหละสงสัยอยู่คนเดียว <laughs> เอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่า Mod Popular ใน Need for Speed ภาคนี้มันคือ Mod อะไรนะครับ ถ้าเท่าที่ผมรู้จักและเล่นมาเนี่ยน่าจะเป็น Mod ขึ้นต้นด้วยตัว U นะครับผม ซึ่งมัน มันไม่ใช่ อ้าว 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 นี่คือ mod ยอดนิยมนะครับผมสำหรับเกม Need for Speed นะครับ ชื่อของมันก็คือ Need for Speed Remaster กดเล่นเลย โอเคครับผมเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ถ้าก็ถ้าให้บอกกันนะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเรื่องกราฟิกที่มันดูดีขึ้นนะครับผมกับพวก handling นะ เออ แล้วก็ เอ ไอ นะครับผม สภาพอากาศก็เปลี่ยนนะ เห็นปะสภาพอากาศดูแบบดูสวย อันนี้มันจะมีไฟล์ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะได้อยากสภาพอากาศแบบไหน อันนี้ผมเลือกแบบ Twilight มานะฮะ มันจะเป็นแบบพระอาทิตย์ตกนะ สวยๆเลย มันจะมีไฟล์รูปภาพรูปภาพหนึ่งที่แบบเขา setting มาแล้วนะครับผมว่าให้เราลง mod ตัวไหนได้บ้างนะ แล้วก็ทำตามเขาได้เลยนะครับ เผื่อใครแบบลงไม่เป็นเพราะว่าไฟล์มันเยอะมาก เออ ผมโหลดมาครั้งแรกคือแบบไฟล์โคตรเยอะ เยอะมากๆ เท่าที่เห็นนี่ก็เสียงเสียงเกมไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เอาจริง เปลี่ยนมุมกล้องด้วยนะ มุมกล้องดีขึ้น อันนี้อันนี้เห็นชัด ปรับเป็น action นี้ อันนี้มุมกล้องแบบ action camera นะครับผม ใช่ป่าวะ ใช่ดิ ถ้าจะให้รู้ต้องลอง burn ยาง อ่าเนี่ย action camera รู้สึกว่าจะเพิ่มแบบ เอ่อ ความแบบพังยับของรถด้วยนะ ให้มันดูแบบสมจริงยิ่งขึ้นมั้ง น่าจะ น่าจะ เพราะมันเยอะมากเลยอะผมอ่านรายละเอียดแม่งไม่ค่อยหมด แล้วก็มีเรื่องตำรวจที่เก่งขึ้นนะครับผม เรามาดู เอ ไอ กันดีกว่า อันไหน เอ ไอ ที่มันแบบโหดๆ เขาบอกว่า เอ ไอ มันจะโหดนะ ภาคเนี้ยถ้าลง mod อะมันดูยากนะ เออ มันไม่เหมือนภาค Heat กับ unbound อัน unbound กับภาค Heat อะดูง่ายว่าเขาเรียกว่าอะไร ดูความแบบแตกต่างได้ เออ อุ้ยบอทแม่งโคตรเร็วเลย เฮ้ย โอ้ยโห เปลี่ยนมุมกล้องแบบไอ้นี่ด้วย ไอ้เวลาตอนชน อ่า มันจะไม่ขึ้นฉากตอนชนแบบนั้นนะครับผม เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเล่นสนุกขึ้นนะ ได้อยู่ โห ดูดูดูรถ ดูรถ ดูรถ เอ ไอ อ่ะ ไอ้คันสีแดงอ่ะ โคตรโหดเลย ที่หนึ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย โห ดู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 ที่หนึ่งที่หนึ่งโห เกินไป โอ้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 เอา เอา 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 <laughs> เฮ้ย มันเล่นยากละ มันไม่เหมือนตอนผมเล่นภาคยู Unite อ่ะ เออ ไม่ใช่ภาค Unite mod Unite ไม่เหมือนกันเลย โอ้ความ ดูความเลี้ยว ความเลี้ยวของบอทคือแบบ โหดเกิน อะไรอ่ะ เอ้า เซิร์ฟเวอร์จะ <laughs> going down ใน สามสิบ นาที เออ เออ จะเล่นอ่ะ บ้าบอที่สุดอ่ะ มันไปหาเซิร์ฟเวอร์อื่นแทนด้วยว่าเกมนี้ โอ๊ย ไปหาเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์อื่นแทนได้ไหมแบบ ย้ายเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย เออ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องออกเกมก่อนหรือเปล่า แต่ขอแบบ เหมือนภาค Heat อ่ะ มัน มันก็ มัน มันก็ไม่น่าเหมือนนะ มันคนละภาค โอ๊ย พื้นถนนเปียกตลอดเวลานะครับ ผมใช้แบบ mod ให้มันพื้นเปียกตลอดเวลา ไม่รู้ว่าใครนิยามว่าพื้นเปียกตลอดเวลาทำให้เกมดูสมจริงยิ่งขึ้น จริงๆนะมันมีคนเคยบอกนะ แต่ผมจำไม่ได้ละ เราไปหาตำรวจกันดีกว่านะครับผมว่าตำรวจมันจะโหดกันสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ แล้วกลับบ้านก็ได้นี่ ตรงบ้านมันมี อ่า อะไรนะ ตำรวจอยู่ เอารถคันอื่นได้ไหม อี โว อี โว ผมมี อี โว อยู่ อ่า อี โว มาแล้ว โอ้ ลาย มอวอสเต็ดด้วย แรงม้า เจ็ดร้อยยี่สิบหก เองเหรอ ทำไม top speed มันกากจังวะ โห เปลี่ยน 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 diff ก็คือ oversteer นะฮะ grip ก็คือ understeer เอ้ย มันมีบอกอย่างนี้เลยอยู่เกิน โคตรดี อธิบายดีนะ เอ้ย ปรับไอ้นี่ได้ปะวะ เนี่ย อ๋อ ปรับได้เยอะ เอ้ย มัน มันเลี้ยว เห็นป่ะ ปรับดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปรับทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เพื่อ เพื่ออะไร <laughs> อันเนี้ยเพื่ออะไร อันเนี้ย อันเนี้ยเพื่ออะไร เอ๊ะ อันนี้ปรับ camber นะฮะ ปรับความกว้างของฐานล้อนะครับผม อันนี้ยกตัวประมาณนี้ โห สวยเด้อ สวยเด้อ ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับ Unite นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ความรู้สึกละกัน เสียง เสียงเกมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เสียงเครื่องยนต์เหมือนเดิม เหมือนต้นฉบับนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเสียงเครื่องยนต์ก็ต้องเล่นภาค Unite นะครับผม หรือไม่ก็ไปหาแบบ ที่มันมีเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเครื่องยนต์ ไหนคุณตำรวจอยู่ไหน คุณตำรวจ เอ้คุณตำรวจมาแล้ว เอ้ย ตำรวจมีนอตว่ะท่านผู้ชม มามามา เล่นกับผมหน่อย คุณตำรวจเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน มันเลี้ยวแปลกๆ อะไร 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 โอ๊ยโอ๊ย มาเลย มาเลย โอ้ย มีสองคันแล้วคุณผู้ชม เออ เอา โอเค ตำรวจยังอยู่ ตำรวจยังอยู่ สวัสดีครับ วิ่งวอวิ่งวอโอ้โหดูมัน ดูมันพยายามจะจับผมเว้ย แต่ไม่ได้แดก รถฉันเร็วกว่า ฮ่าฮ่านี่ไง damage ไฟหน้าหายไปแล้วท่านผู้ชม เออ แตกไปแล้ว แตกไปแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมใส่ตัว mod เอ่อ เรื่อง damage นะฮะ ทำให้มันสมจริงยิ่งขึ้น มันก็ไม่ค่อยต่างกับ Unite เท่าไหร่นะเอาจริง อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับ เดี๋ยวโดนจับ อย่าอย่า เอ้า <laughs> ตำรวจมันดูโง่ๆอ่ะนั่นๆๆมาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นตัว mod remaster นะครับผม จะไม่เหมือน Unite ผมจะเปรียบเทียบอยู่สอง mod นี่แหละ แต่อันนี้คือคนดาวน์โหลดเยอะที่สุดนะ ไม่ใช่ของ Unite นะ Unite คนดาวน์โหลดน้อยกว่า ซึ่งอยู่อันดับสอง ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิป mod Unite ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับผม <laughs> ตำรวจมันดูโง่แปลกๆ ทำไมมัน มันโง่ มันเก่งขึ้นจริงปะเนี่ย เฮ้ย มัน เอา <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ เนี่ยผมเล่นกับคนตำรวจทั้งวัน อุ้ย โอ้โห ดูมันบีบ ดูมันบีบ นี่ถ้ามาหลายๆคันนี่ ผมน่าจะโดนจับไปแล้วนะ อันนี้มันมาคันเดียว แล้วมันมีคันเดียวอะไรเนี่ย ผมต้องทำยังไงให้คุณตำรวจโผล่ขึ้นมา ผมว่าผมหนีตำรวจดีกว่า รำคาญอะ ไป หนีตำรวจกัน หนีง่ายนะ เพราะก็รถคันเดิมอะ หนีดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นอีกสักรอบนึง ลองเล่นรถ drift ไหม เออ เอาคันนี้เป็นรถ drift เมื่อกี้มันเห็นว่า drift อยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง drift นะฮะ ท่านผู้ชม ผมไม่ได้เล่น drift นานแล้วด้วย จริงๆ เดี๋ยวต้องอาจจะมีแบบผิดพลาดทางเทคนิคอะนะ โอเค ได้ตังมา อ๋อ ไม่ได้ตัง อ๋อ ได้ตัง ได้ตัง ได้ตังมาหก หกพัน เมื่อกี้เห็นหกพัน ตัว R คือ level นะครับผม ปรับเป็นสาย drift นะฮะ สาย drift สาย drift มันก็จะ oversteer นะครับผม ประมาณนี้ ต้องเปลี่ยนยางไหม ยาง ยาง ยางต้องเป็น drift ด้วย เออ ถ้า drift ได้มันก็จะดีอะนะ ยางอะ เออ เนี่ยยาง drift อ๋อ เมื่อกี้เราใช้ยาง drift เหรอ นึกว่าใช้ยาง grip ซะอีก ถ้า grip มันจะ เอ่อ เข้าโค้งแบบตึงๆ เอ้า อ๋อ จะ shutdown โอเค สิบห้านาที เล่นก่อน drift ให้ได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โห ดูดูดู ไฟออกท่อ เขาเรียกว่า backfire นะ ต้องโอ้ย มีตัวคูณด้วยเอ้ย นี่ drift ได้ป่ะเออ drift ได้ drift ได้เอ้ยผมยังเล่น drift เป็นอยู่ รำคาญในด้านล่างอ่ะท่านผู้ชมทำไงดี เอ้ยผม drift เป็นอยู่ต้องขับตามไปพวกนี้นะ ต้องขึ้นอันดับหนึ่งบ้างไอ้คะแนนมันจะสูงฮะ อึ๊บโอ้โหพลาด แสนเจ็ดจะได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยแม่งไม่เลี้ยว เกลียดอะเกลียดเกลียดภาคนี้อะมันไม่ยอมเลี้ยวอะ ผมกดแล้วเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเมื่อกี้แม่งไม่เลี้ยวเว้ย ปัญหาคือ มันติด ไอ้ระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแหละ เกลียดภาคนี้แต่เป็นภาคที่สนุกนะ ถ้าไม่ติดว่าแม่งออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ยแหละ จะหมดแล้วเออแสนเจ็ดของข้า แสนเจ็ดของผม ไม่น่าได้แล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เล่นยาก <laughs> หรือว่า พอ mod หรือเปล่ามันทำให้ เป้าหมายมันเยอะขึ้นไม่เกี่ยวหรอกคิดมาก ไม่เกี่ยวกับ mod หรอก เราโง่เองเรา เล่นไม่เป็นเอง โทษ mod เฉยเลย mod เขาออกจะดี อุตส่าห์ไม่ชนเลยนะเนี่ย ไม่สเตย์เราเพื่อนเราสเตย์แล้วเกมนี่ไงสเตย์เอ้ยโอ้โห เจ็ดหมื่นโอ้ย ยาก แล้วนิวด้วย อืมยากเหมือนกันนะนี่ ไปเอา ไอ้นั่นมาดีกว่า รถทาคุมิอ้าวข้อดีของภาคนี้คือ มันมีโตโยต้านะฮะเป็นภาคสุดท้ายที่มีโตโยต้านะครับผม นี่เอาเลยสาย drift เปล่าสาย drift เปล่า สาย drift หรือเปล่าสาย drift หรือเปล่าอุ้ย drift จริงๆด้วยเหลืออีกสิบนาทีนะครับผม เซิร์ฟเวอร์จะปิด ปิดมันก็เด้งเราออกใช่ไหมไปใส่ drift ครับผมใส่ drift คือด้านบนนะฮะเอ้ยอันนี้เราเคยเล่นนะโอ้แปดพันเลยเหรอ เอ้ยโทเกะว่ะ มีเดียมด้วยน่าเล่นเลยทุกคน มาเล่นกัน อันนี้ drift ให้ เอ่อถึงสกอร์นะครับโอ้โห backfire <laughs> โอ้โห โอ้โห ไป เอ้ามีรถบอทด้วยเหรอ นึกว่า drift คนเดียว ว้าว หลบหน่อยสิอืมรถโอ้ย R สามสอง R สามสองเลยทุกคน อ๋อ ต้องแข่งกับไอ้พวกนี้ โอเค โอเค ไอ้ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งแหละ เอาเรื่อง เอาแบบธรรมดาดิ มุมมองมันจะเป็นยังไง ดีขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย มุมมองนี้คือดี อ่ะ มุมมองนี้หน่อย เฮ้ย มุมมองนี้ก็ได้อยู่ เอามุมมองแบบนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเล่นมุมมองแบบ action camera มันจะดูเท่ไป เล่นลำบาก โอ้ย โอ้โห โอ้โห <laughs> เกิน เกินไป เกินไปพี่ชาย อยู่ที่หนึ่งอยู่วะเนี่ย เออ ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ แข่ง drift นะ ไม่ได้แข่งเอาที่หนึ่ง โอ้โห ดูมัน ดูมัน <laughs> อืม สาย drift ที่แท้ทรู สาย drift ว่ะ สาย drift ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้ว เหลืออีกห้า checkpoint ยังไงผมที่หนึ่งก็นอนมาครับ อืม สวย drift สวย drift สวย เลี้ยวขวา เฮ้ย สวยอยู่ ตัวคูณ สองจุดสี่ นะฮะ อืม คะแนน สองจุดสี่ เท่า ฮือ เอาแล้ว checkpoint สุดท้ายอ่ะ คะแนน แปดหมื่นเก้า โอ้ย นอนมา อื้อหือ ชนะใสๆครับ อีเวนต์จะจบใน สาม สอง หนึ่ง ตะดา ที่หนึ่งอะครับ ที่หนึ่งอะครับ เฮ้ย เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ก็สนุกดีเหมือนกันนะ mod นี้อะ แต่ข้อเสียคือไม่มี โอ๊ย อีใครชน เดี๋ยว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  ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์แบบสมจริงยังไงล่ะ เออ ถ้าจะมีแบบสมจริงต้อง mod Unite เท่านั้นนะครับผม หรือไม่ก็ไปหา mod เสริมมานะจ๊ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ยอดนิยมในเกม Need for Speed นะครับ เอ่อ ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมยกให้ Unite ดีกว่านะ ด้วยความที่มันมีเสียงเครื่องยนต์แบบสมจริงอะ เออ อันนั้นเทคะแนนให้ฝั่งนู้นมากกว่า แต่ว่ามันอยู่อันดับที่สองอะนะ คนดาวน์โหลดใช้อะ อันนี้มันอันดับหนึ่งอะ เออ โอเค ถ้าใครชื่นชอบ mod แบบนี้นะครับผม Need for Speed Remaster ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ใต้คลิปเดี๋ยวผมมีลิงก์แปะไว้ให้ไปดาวน์โหลดกัน โอ้ย กลันด้วยนะ กลัน <laughs> กลัน ก็นะครับผม ใครที่ชื่นชอบ mod หรือว่าอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็ลองแนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหามาเล่นนะ ช่วงนี้ติด mod Need for Speed มากๆเลย เดี๋ยวค่อยไปทำ mod จี ที เอ แล้วกันนะ ช่วงนี้เอา Need for Speed ก่อน ไม่ค่อยได้ทำเลย กลับเพิ่งกลับมาทำเพิ่งกลับมาทำนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม แล้วเจอกัน